YouTube ประกาศแบนคลิปวิดีโอนะครับที่มีการให้ข้อมูลทางการแพทย์แบบไม่ถูกต้องใครทำคลิปวิดีโอแล้วข้อมูลทางการแพทย์ไม่ถูกต้องคุณเตรียมตัวโดนแบน ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เรามีวิกฤตการณ์โควิดเนี่ย นะมันส่งผลอย่างหนึ่งเกิดขึ้นใน YouTube ก็คือจะมีคลิปวิดีโอที่นำเสนอข้อมูลทางการแพทย์แบบผิดๆแบบไม่ถูกต้องเพิ่มจำนวนมากขึ้น แล้วการที่คลิปวิดีโอเหล่านั้นยังคงอยู่ในระบบของ YouTube เนี่ยมันสร้างความเข้าใจผิดสร้างความรู้ที่ไม่ถูกต้องและก็สร้างการปฏิบัติตัวที่ไม่ถูกต้องสร้างความเชื่อผิดๆเยอะแยะมาก นะฮะ YouTube จึงอยู่เฉยในเรื่องนี้ไม่ได้นะครับต้องออกมาเป็นนโยบายด้านสุขภาพนะครับแล้วก็แบนในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องโดย YouTube บอกว่างานนี้เขาจะอ้างอิงข้อมูลที่เป็นนโยบายหลักขององค์การอนามัยโลกอย่าง ดับเบิลยู เอช โอ นะครับรวมไปถึงเป็นการ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากหน่วยงานสุขภาพทั่วโลกด้วยนะครับเอาข้อมูลที่มีหน่วยงานยืนยันความถูกต้องเป็นองค์กรที่มีความเชื่อมั่นได้เอาตรงนั้นมาเป็นเบสเสร็จแล้ว YouTube จะใช้ระบบอัลกอริทึมของตัวเองนะครับสแกนหาคลิปวิดีโอ ทั่วทั้ง YouTube เลย เพื่อดูว่าคลิปวิดีโอไหนที่มีเนื้อหาขัดแย้งกับความเป็นจริง โดยที่ YouTube นะครับแบ่งออกเป็นสามหมวดหมู่นะครับว่าข้อมูลแบบไหนบ้างที่ไม่ถูกต้องนะครับหนึ่งคือ ข้อมูลเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่กระจายของโรครวมไปถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยของวัคซีนอ่ะอันนี้เน้นเรื่องโควิดโดยตรงเลยนะครับ ข้อมูลไหนที่ขัดแย้งกับการรักษาของหน่วยงานด้านสุขภาพนะครับ ตัวนี้เนี่ย จะถูกพิจารณาเป็นเรื่องแรกอันนี้คือข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่สองเนื้อหาที่ให้ข้อมูลเรื่องของการรักษาที่ไม่ถูกต้องอันนี้ไม่ใช่เรื่องโควิดอย่างเดียวละเป็นเรื่องของการรักษาสุขภาพเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับซึ่งถ้ามีเนื้อหาที่ไม่เกี่ยวข้องหรือว่าไม่ถูกต้องแนะนำผิดๆหรือว่าสิ่งที่แนะนำไปอาจจะมีผลเสียในด้านอื่นถ้ามีผู้ปฏิบัติตามได้นะครับสิ่งเหล่านี้ จะโดนก่อนเลยนะครับยกตัวอย่าง พวกวิธีการรักษาโรคมะเร็งด้วยการดื่มน้ำมะนาวเยอะๆวันละห้าสิบลูกร้อยลูกอะไรเงี้ยหรือเอ่อวิธีการกินวิตามินซีแทนการฉายรังสีเพื่อลดการไปรักษาโรคมะเร็งอะไรเงี้ยข้อมูลเหล่านี้ถ้าเปรียบเทียบ จากเนื้อหาในคลิปนั้น เอาไปเปรียบเทียบกับข้อมูลขององค์กรที่เชื่อถือได้ แล้วเห็นว่ามันไม่สอดคล้องกันมีความขัดแย้งกันคลิปนั้นจะโดนแบนทันทีโอ้โหเป็นไงฮะผมว่ามีผลต่อหลายคนเลยตอนนี้นะฮะจริงๆอยากให้ทำแบบนี้บน Facebook ด้วยนะเพราะ Facebook ทุกวันนี้ขายอาหารเสริมเนี่ยนะฮะเรียกว่าโฆษณากันเต็มเหนียวมากๆนะครับบอกว่ารักษาโรคนู่นโรคนี้โอ้โหเบาหวานนี่หายไปปิดทิ้งโดยการกินไอ้นี่วันละสองเม็ดอะไรเงี้ยทั้งๆที่มันไม่ใช่ยามันเป็นอาหารเสริมนะครับอาหารเสริมเนี่ยคนคอนเซปต์ของเขาเนี่ยระบุไว้อย่างแรกเลยนะว่าไม่มีผลต่อการรักษาโรค คือมันไม่ได้สามารถทำให้โรคนั้นหายได้แต่มันบำรุงร่างกายทำให้เรามีบางอย่างในร่างกายเราที่ดีขึ้นเพื่อที่จะบรรเทาหรือทุเลาอาการสิ่งที่เป็นอยู่ได้มันไปซ่อมเสริมไปสร้างบางอย่างที่ต้องการได้ซึ่งอาหารเสริมไม่ได้ผิด แต่ คนที่โฆษณาแล้วใช้คำโฆษณาเกินจริงอันนั้นน่ะผิด นะเกิดขึ้นที่ YouTube ก่อนแล้วเดี๋ยวรอดูว่า Facebook จะ activate เรื่องนี้หรือไม่นะครับแล้วจะไปตามหรือไม่คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นนะครับคุณผู้ชมอันนี้พูดถึงคนคุณผู้ชมที่เป็นผู้บริโภคก่อนส่วนคนที่ผลิตอาหารเสริมหรือโฆษณาอาหารเสริมอยู่อย่าเพิ่งโกรธเกลียดผม เราก็กลับมายืนในจุดที่ถูกต้องสิ ตัวผมเองก็กินอาหารเสริมเยอะคุณผู้ชมรู้ไหมผมชอบซื้อนะแต่ผมซื้อแล้วผมศึกษาด้วย ผมดูด้วยว่าส่วนประกอบที่เขาใช้มีอะไรบ้างนะฮะถ้าเป็นอาหารเสริมประเภทวัตถุดิบธรรมชาติสมุนไพรนะครับพวกนี้นะครับเราจะสามารถดูส่วนประกอบที่เขาใช้ได้แล้วเราก็มาศึกษาเพิ่มเติมว่าไอ้ส่วนประกอบที่เขาใช้เนี่ยนะฮะมันเป็นน้ำมันประเภทนี้ประเภทนี้เป็นไขมันดีประเภทนี้แล้วเอามาเสริมในร่างกายเราแล้วเรามีอะไรดีขึ้นอ่ามันสามารถศึกษาได้นะครับคือข้อดีของอาหารเสริมทุกวันนี้ผลเสียต่อร่างกายมันมีน้อย ส่วนประโยชน์ที่ได้จะมากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับสุขภาวะของร่างกายของเราเพราะฉะนั้นซื้อมากินเนี่ยโอกาสอันตรายมีน้อยครับอาจจะกินแล้วไม่ได้ผลเปลืองเงินไปเปล่าๆแต่ถ้าคุณเลือกให้มันถูกกับสิ่งที่คุณเป็นนะอย่างผมเองเนี่ยน้ำหนักตัวอ้วนใช่ไหมครับผมก็เริ่มเผาผลาญร่างกายได้น้อยละอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยกินข้าวน้อยนะแต่น้ำหนักขึ้นเอาน้ำหนักขึ้นเอาไม่ได้เป็นคนกินเยอะกินจุแต่อย่างใดผมก็จะไปเลือกอาหารเสริมที่เป็นประเภท burn นะโดยที่เราเลือกสารประกอบที่เขาใช้ในการ burn เนี่ยที่มีความปลอดภัยต่อร่างกายเราหน่อยกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยอ่ะมันก็จะช่วยเผาผลาญอาหารผมทานอาหารเท่าเดิมนะไม่ได้ทานมากกว่าเดิมแต่ก็ช่วยเผาผลาญทำให้ผมไม่อ้วนขึ้นไม่เป็นโรคอ้วนนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของร่างกายไม่เผาผลาญอาหารแล้วเกิดอาการสะสมตามเส้นเลือดได้อะไรอย่างเงี้ยผมเลือกทานแบบนี้ซึ่งมีประโยชน์นะเพราะว่าอะไรทุกวันนี้อาหารเสริมเนี่ยมันมีข้อเสียน้อยลง พอเรากินเข้าไปเนี่ยมันช่วยสร้างเสริมในบางจุดบางของร่างกายเราได้เนี่ยมันก็ดีขึ้นนะครับยังไม่ไปเรื่องข้อที่สามเลยนะฮะ <laughs> ข้อที่สามที่จะต้องโดนแบนแน่ๆคือเนื้อหาที่ปฏิเสธต่อข้อมูลจริงนะครับเช่น เนื้อหาที่บอกว่าผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มีจำนวนเท่านี้เท่านี้อันเนี้ยไม่จริงถ้ามีคำว่าไม่จริงหรือมีคำว่า no หรือว่าไม่มีคำว่าเชื่อไม่ได้อะไรเงี้ย คุณโดนแบนก่อนเลย อันนี้ถือว่า against ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับคุณจะต้องโดนเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับแบ่งเป็นสามหมวดหมู่แบบนี้ป้องกันไม่ถูกต้องรักษาไม่ถูกต้องและปฏิเสธข้อมูลจริงโดนแน่นอน YouTube จะเริ่มทยอยแบนเนื้อหาเหล่านี้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับใครที่ทำเนื้อหาแบบนี้แล้วคลิปอยู่ดีคลิปคุณกระเด็นหรือคลิปคุณหายไปไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าคุณโดนพิจารณาเข้าข่ายไปแล้วคุณก็ต้องไปแก้ไขนะฮะไปปรับแก้ไขแนวทางของคุณใหม่ว่าของคุณเนี่ยมันดียังไงมีสารมีประโยชน์ตรงไหนมันช่วยอะไรในการบำรุงร่างกายเอาแค่นั้นพอไม่ต้องไปบอกว่ามันรักษาโรคนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรคนี้โรคนี้หายปิดทิ้งอันนั้นมันก็เกินไปนะครับยืนอยู่บนโลกความจริงแล้วหากินกันยาวๆดีกว่าพ่อแม่พี่น้อง
ล้ำหน้าโชว์